สวัสดีค่ะ
แมงวันทองมันก็เยอะ
เช้านี้เวลา 10 โมงฝนตกรินริน นะคะฟ้าครึ้ม
นี่
นี่ค่ะ
หนัก
ฝรั่งต้นนี้ดกมาก เพื่อนๆดูนะ จนกิ่งหักแต่ว่าไม่ได้ถ่ายเนี่ยค่ะเห็นไหมที่งอกๆออกมา
เนี่ยกินได้นะเนี่ย
เธอเอาลูกที่นี่นะ
ดู กินได้ดูเน่า เน่า
ฝรั่งเนื้อสีแดง
ฝรั่งไส้แดง
พันเนียง
ไม่รู้ หงว่าหงเป่าเขาบอกหงเป่าซื้อตอนซื้อ ปลูกไปปลูกมาเป็นหงอะไรก็ไม่รู้นี่เนี่ย
ฮะ
เออ หอมสิอันนี้ไม่เน่า
โอ้ยนี่ก็เน่า สายที่ซิมซะหน่อย
เดี๋ยวก่อนไปหาให้
เนี่ย
มันมีลูกที่ทิ้งมานี่ไม่เน่าอยู่
ไม่กินนะ
อันนี้ก็เน่าคือถ้านิ่มๆอ่ะรู้เลยมันเน่า
ดกจัด นี่ค่ะโอ้ย รูเลย
ใช่ใช่แมงวันทองเจาะหมด
นะคะหาอีกทีนะคะ โอ้ยมีแต่นิ่มเนี่ย
เน่าหมดเลย
หอมหอมแซ่บๆ
อืม
อยากกินน้ำฝรั่งเลย
ต้องไปปั่น
มันมีเครื่องปั่น นะฮะ ชอบกินน้ำฝรั่งเลยค่ะแซ่บมาก
อยากให้แม่งโล่งอย่างนี้เน่า
ใช่เลยเพื่อนๆ นี่ค่ะ ดกมาก
บางคนบอกว่าทำไมไม่ตอนขายแม่งมีแต่ขอฟรี
ใช่ค่ะบ้านนอก ก็อย่างนี้แหละตามวิถีบ้านนอก
เราก็อยากจะให้หรอกแต่บางทีได้จนเคยตัว
นี่ก็เน่าด้วยนะ ตัดหล่น
ไม่แน่ใจ
เน่าเน่า
โอ้เน่าเน่า
ไม่แน่ใจเด้งเลยโอ้ยเน่าเต็มเลยเพื่อนๆ
เน่าเฉย
สิได้กินบอบักซีดา ภาษาอีสานเรียกบักซีดา
ๆ
หวานลูกใหญ่โดนเจาะหมด ผัดกิ้งหลดปลา เฮ้ย คนมือก็มีอะฮะ สองหน่วย
ไม่น่าเน่ามั้งนี่ก็มี
โอ้หลายหน่วยอยู่โอ้เน่าเน่าเน่า เน่าพวก กล้วยเพิ่งจะเกิดนะเพื่อนๆ เราไม่ได้เอาคลิปลงเลยนะฮะ
แต่เนี่ย
ต้นกล้วย
กูจะห่อไม่ทันนี่ไม่น่าเน่าเลย ห่อไม่ทันหรอกมันเยอะ
มา
มันต้องเลือกเอาทิ้งไว้นี่ค่อยไปเลือกเอาก็ได้
โอเคไปแล้วค่ะ
กินไม่อยาก
สวัสดีค่ะ